ได้ตัวใหญ่
สวัสดีครับ
ไปกันครับ
อากันครับ
สวัสดีค่ะแม่อ้อมค่ะแม่อ้อมแฟมิลี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคนี่กันสิมาอย่างครับ
มันสิเป็นครับ
สิเบ็ดบอผู้ใดครับ
บอพ่อเจ้าของครับ
มันมันเด้อครับไปเบิ่งกันเลยครับ
บ่มัน บ่หมาน
เอาคือวางสั่น ดึงดึงดึงอุ้ย
เงี้ยหลอน อันนี้อ้อม
ไอ้กันได้ปลาหยัง
ปลาตัวน้อยๆเห็นไหม ปลาที่ซื้อมาปล่อยน่ะ
ไปมันไปก่อน
อุ้ย
เอามากัน เอาไปกัน
มันหนึ่งไปลึกๆอิหยังวะ
เอา
อู้บ่แม่นปลาบึกไงบ่
แม่จนว่าอันนั้น
เชียงกันกำลังตามเบ็ด
มีคนด้วยกันเด็ดอ่ะ
ดึงดึงดึงเฮ้ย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  อุ้ยปลาน้อยอีกแล้ว
แล้ว
ปดปด ไอ้กันเขาไม่เขาไม่ดึงแล้ว
ว่ากันกระตัว
เขาไอ้กันก็ดึงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอีกแล้ว คุณพี่น้อง บอนบึมบึมอยู่ฟังผลบ่ไม่กินเบ็ดเลย อันนี้ปลาปล่อยแล้วจะปลาเลี้ยงปลานิ่นปลาเทโพปลาบึก ปลาตะเพียนปลานิ่นปลาในปลาอีหยังหลายอย่างอยู่จ้ะ เลี้ยงไว้ให้เซียนกัน มาลักซีดเบ็ด คุณนะจ๊ะ ไอ้กันมานบ่
มันแต่ปลาน้อย
มันแต่ปลาน้อย สิบ่ได้ซิดปลาน้อยบ่เมื่อหมก บ่มากก็บ่ได้พี่น้อง เพิ่นปิดเถอะปิดเรียนนั่นนั่นอุ้ยได้ปลาหยังน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
โฮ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 
ได้ปลานิ่นหน่อยเฉย
ได้ปลานิ่นเสยเอาบ่ เอา
บ่เอาวะเอา
เอาวะ
บ่ แม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงน้ำไหม
เอาเรื่องน้ำไหม เอาขึ้นไหม
ได้แล้วพี่น้อง
เพิ่นน่ะโอ้คือหมันนะวะ ขอบสระน้ำท่วมแล้วจ้ะ ยังมาหากันก่อน เป็นจังได เฮ้ย
อ้อปลาน้อยอีกแล้ว
แตว มาไหม
แม่แม่แม่ของแม่
นี่ อุ้ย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 ของแม่ไอ้กันดึงให้แม่ดู ไปจอยอุ้ยของไอ้กันนะของไอ้กันติดแล้วนั่นนั่นเอาแม่ อุ้ยอุ้ยดึง อุ้ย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 
ห่านอีกแล้ว
ไปยัง ปลาเทโพอีกแล้ว อุ้ยพี่นาบักซีดาไอ้กันดกเต็มต้นเลย คุณนะจ๊ะ
แม่มึงนี่มันจะกินดี ได้แต่โลก
ตอนกลับจังสิพาไอ้กันมาเก็บเอา โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องตัวนี้ก็แห้งดก ผู้ไอ้กันเพิ่นอยู่ฟังหาไอ้กันก่อน เป็นไดเป็นตาได้ซีดไป
บอ
มันแดดไหม
มันแดดแล้วแม่สิบอกข้ามาอย่าง
ตอนนั้นมันห่มเนาะ
นั่งก็เอาลง เอาเข้าตีเนาะ
พุ่นพี่น้องป่าอยู่ส่วนพุ่นคนมาทางผีมันไปทางพุ่น กำซึบดึบอยู่ อันอยู่ในหันป่าเทโพจะอยู่ในกระชัง บ้านละปล่อย ไอ้กันนะ มันดึงแล้วมันดึงแล้ว ดึงดึง แตว
ป่านี่นะ
อุ้ยจะฟ้าว
สองวัด เป็นไง
เก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาบ่นี่ตัวดีเนาะ โอ้เบิ่งบ่หอยอยู่ใต้ใบบัวหน่วยบากใหญ่เนาะ
มันพากันเขามาของเลย
ต่อไปก็ให้อาหารปลาดีกว่า
แม่แม่แม่อย่าให้
เอาแม่จะหอยในกระซ้างแหม่ให้กันกระซิกข้างนอก เห็นบอกพูดนะพูดนะพูดนะ แต่สวดๆเลย
อ๋อหลุดหลุดหลุด
รุดเบิดปี คุณจะปลานินตัวใหญ่ๆบ่กินได้เบ็ดนะ ไม่ได้ซุ่มปล่อยลงไม่กิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงดึง
อ๋อ
บ่ได้จอย
ห้ามเลย
พุ่นน่ะ บอลบึมบึมอยู่ บ่อนี่เลี้ยงไว้ ปีใหม่เพิ่นจะมาลากนะจ๊ะ ลากปัดกันกินเซียนยง บ่ได้เลี้ยงขาย เลี้ยงเอาม่วนเอาฮาฮอดยามกินก็มาซิดกิน แต่ว่าก็ดีหม้องหนึงปีนี้ ปู่กับย่ามานอนเฝ้าให้ ปลาก็เลยเหลือหลายจักหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพ่อใจเย็นมันโมเมนต์เบ็ดแกง ทำยังไงวิธีเอาตัวรอดจากฝูงปลา
โอ้ ปลานี่อีกแล้ว
ปลาไงแล้ว
<laughs> อุ้ยปลายัง
ปลานิ่มไง
ฮู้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮู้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 
แล้ว
บ่อที่สองแล้วจ้ะอันนี้ สาคอกหมู มาจากสระ คุณแล้วเขาก็มาพี่ คุณจ้ะ ไอ้กัน กับเพื่อนเพื่อน
บ่กินดีคือสะนั่น
คือมีซีดีใช่เนาะสระหน่วยนี่ ไอ้กันจะได้พ่อโตบ่เนาะ แต่แต่จริงๆแล้วในนี่มันก็มีป่าใหญ่อยู่เด้
แต่มันบ่กิน
เฮ้อเฮ้อ
ตัวเบ็ดบ่ง่าง ตัวเบ็ดดีชิบหาย
คุณเด้อจ้ะเซียนเก็บบักบวบก็มี บ่ได้ปลาก็ได้บักบวบอยู่เด้อ
ไปหนึ่งแห้ง
ฮะ
ไปหนึ่งแห้ง
หนึ่งใส่ปลานิล
บวกกันมันอยู่จังซี่ ตาต้องกระซิบอยู่นี่มันก็มากินให้เราเลย
บ่กิน
ปุ่มปุ่มอยู่ปลากระโห
คือว่าไปซีดพุ่นซั่น
มันจะกินเหรอปลากระโห
สิตีจังไดอยู่ตรงเทิงพี่ มันสิตีจังไดน่ะ
มึงพ่อสิตีให้เบิ่ง
เออ
พ่อสิตีให้รอให้มันให้
มันต้อง
โหดโหดมันสิปักลูก
อะหยังน่ะ
ปากกันยัง
ปลากระแยงใหญ่นะครับโอ้โหเซียนกันได้มา
ปลาใส่ใส่ใส่
เอ้
ตัวใหญ่ครับ
โอ
ย้
สุดยอด
อาเป็ด
กันกัน
อีกแล้วได้อีก
เอ้ย
โอ้ตัวที่สอง
โหดใหญ่โหดโหด ขึ้นจะขาด กันไปแล้วกัน
เงือเงือซีดเบ็ดไอ้กันมื้อนี้คือเงือใส่เดือนเด้อจ้ะ
ตี
เอาไอ้กันจะยกไหม เดี๋ยว
ตีหน้าไหมนะ
เอาว่างไว้เดี๋ยวมันก็มากินบ่เดี๋ยวมันก็มัน
เฮ้ยปากกะดี
มันมาแล้วเช่นอะไรจะกินดู เดี๋ยวมันก็มา
ตีหน้าไหมนะ
บ่บ่ต้องตีลูกเอาไปยังคือของมันนี่ เอาว่างไว้หั่นแหละเดี๋ยวมันก็มากินดอกมันเห็นขี่กระเดือนดินเอาว่างไว้หม้องเก่าพี่นาบ่ต้องเอาไปพุ่น
เอาขั้นพ่อมาวัด
ไพ่ปลาหยังค่ะ
ปากกะหู
ปะใน
โอ้
ปลากระหู
ปลาในปลากระพง
ปลาจีน
มีสารพัดปลาอีหลี
ปลาคอ กัน
เฮ้ยปลาหยัง
กัน กันเอ้ยเอ้ยบึกพ่อโอ้ยบ่ได้
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ยปลาบึกพี่น้อง
ขอปล่อยนะลุงนะ
เออ
บึกพ่อไหม
ทำไมมันหมานอย่างนี้
ปลามื้อนี้เสี้ยนกันในฮอดปลาบึกพี่น้อง ปิดโรงเรียนสิบสี่มื้อได้ปลาบึกจักสิได้จักตัวเด้อ
คิดอีก
สรุปแล้วปล่อยบ่
ปล่อย เอาให้มัน
ตาตำ เบิ่งอีหยังมันน่ะ
เอามา
แม่นอยู่บ่ปลาบึกอีหลีบ่ อุ้ยพุ่นน่ะปลาอีหยังบ่อนบ่ใหญ่นึง
มาแล้ว
อุ้ยไผ่ไผ่ป่ามาแล้ว
มา ปากกระโหมาแล้วกันมึงเซ็ตมึงเซ็ต มึงเซ็ตกันมันเบ็ด ขาดก็ขาดไปเลยกัน มึงตายไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวตีกัน
มันมันไง
พอไอ้กันเพิ่นว่า ไผ่ป่ากระหูพี่น้อง พูน่ะพูน่ะ บวนมาไกลแล้ว สิกินเบ็ดไอ้กันบ่มาลุ้นกันเบิ่งเลยจ้ะ
อะไรยังอ่ะ อะไรยังอ่ะ
กันกัน กัน อาวุธลงไปประเดี๋ยวครับ กันวัดเลย
มันจะมาอีกแล้ว
เยอะเฝ้ากันเยอะเฝ้าเยอะกันเยอะเฝ้าเยอะ
อู้หูหู
มันกำลังติดต่อมันกำลังเบิ่งเงยอยู่โอ้ยอย่างครับ ไปบุญแล้วกัน
เด้วางไว้ทั้งข้างน้องกัน เดีกันมันบ่อนอยู่หั่น น่าเห็น ผมยอมคือกันครับ
ออกมาลงมองหน่อยเด้
หน้าวัดเลยนั่นปรากฏ
เฮ้ยไปยังน่ะ
ไก่แยง
เพราะว่ามันตัวน้อยกินได้ไหมอะ
เป็นตัวผู้ครับกินได้ครับตัวผู้
เอาไปเอาไปปลด
พ่อเหรอ
เลยนะ
สำหรับน้องนี่ไอ้กันก็ได้สามตัวซี่กับปลาบึกพ่อเพิ่นปล่อยลงน้ำแล้วเนาะจ้า พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า
นี่อะไร
เอา
ไอ้กัน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับนี่น้องไม้
กลับบ้านกันเด้อจ้าขอบคุณที่รับชมค่ะ
โอ้โยโยโย